หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
นะ
ลุงลุง
นะ
ช่วงนี้เครียดไหม
ไม่เครียดครับไม่เครียด
เครียดไหม
ไม่เครียด
เครียดไหม
ไม่เครียดหรอก
เอาไม่เครียดก็ยิ้มยิ้มไว้ ถามเลยมีคนสงสัย
นะ
ตอนเนี้ยโควิดเนี่ยน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวหรอก
นะ
อืมอย่าไปกลัว
ยังต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองนะรักษาความปลอดภัย
โควิดน่ากลัวไหมโควิดน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
ทำไมไม่น่ากลัว
ไม่กลัวมันทำไม
ทำไมอ่ะ
โควิดไม่กลัวกลัวอด
เออ
กูไม่น่าถาม ไม่น่าหันไปตายด้วย
มึงไม่น่าถาม
เออลุงครับถามอีกเรื่องครับตอนนี้พืชผลทางการเกษตรตกต่ำมาก
นี่ถามดี
ราคาอ้อย
อืม
ราคาปาล์มราคายางตกต่ำท่านจะแก้ไขยังไงครับ
โอ้ไม่ยากเลยโค่นทิ้งให้หมด
ทำยังไง โค่นอะไรทิ้ง
โค่นอ้อยโค่นปาล์มโค่นยางทิ้งให้หมด
แล้วปลูกอะไรกันนะ
อ่ะปลูกกัญชากับกระท่อมไง
เฮ้ย
มันจะดียังไงกัญชากับกระท่อม
ปะโทกัญชานี่ใช้รักษาโรคมะเร็ง
ถูก
ส่งนอกโลเท่าไหร่
ส่งอเมริกาเขาบอกโลสองสามแสนนะสกัดมาเป็นน้ำมันเขาบอกสิบสองล้านต่อลิตร
เออ แล้วกระท่อมใบเท่าไหร่
ใบเขาบอกห้าบาท
ใช่ต้นมีกี่ใบ
โอ้โหเป็นหมื่นใบอะ
เออ
ท่านก็ปลดล็อกสิครับปลดล็อกเป็นเสรีปลูกส่งออกรวยกันให้เป็นพืชเศรษฐกิจปลดล็อกเลย
ตอนนี้กัญชายังปลดไม่ได้
เอ้า
แต่ผมจะปลดกระท่อมก่อน
ทำไมต้องปลดกระท่อมก่อน
เพราะกูกินอยู่
แม่ เฮ้ย เฮ้ยลุงตู่กินกระท่อม
มันแก้เบาหวาน
โอ้จริงๆแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วกัญชามีประโยชน์นะ
จริงเหรอ
โดยเฉพาะน้ำมันกัญชาผมอยากจะบอกให้
ทำไม
เมื่อก่อนผมเป็นเบาหวานเป็นความดัน
เออ
เออ
เฮียสมเดชแนะนำบอกเฮ้ยมึงไปหาน้ำมันกัญชามาหยอดใต้ลิ้น
อืม
ก่อนนอนวันละสองสามหยด
ครับ
ผมก็ทำตามครับ
ดีมาก
ผมหยอดหมดไปสามขวดผมสบายแล้วครับ
หายแล้ว
ผมติดกัญชาเรียบร้อยแล้วครับ
วันไหนไม่หยอด
กูก็นอนไม่หลับ
หยอดมาก
กูก็เบลอร์ แล้วมีอีกนะ
ๆอะไร
ตอนหลังนี้ผมกินข้าวไม่ได้ผมนอนปวดเมื่อยตัวหมดเลย
เออ
อืม
เฮียสมเดชแนะนำอีกโทรไปบอกเลย
ว่า
มึงหากินใบกระท่อม
เฮ้ย
ใบกระท่อมได้ประโยชน์จริงๆแล้วมันรักษาหายด้วย
จริงเหรอ
เออ
กูก็กินกูกินหมดไปสี่ห้าต้นกูสบายอีกแล้ว
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยติดใบกระท่อมอีกแล้ว ตอนนี้หายากด้วย
เหรอเออมีอะไรถามถามได้เลยครับ
เออลุงครับ ผมอยากทราบว่าเออใครฆ่าลุงพลครับ
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงไปยืนอ่านคอมเมนต์ก็ได้ไอ้บุ๊ท
อืม
เออไป
ก็อ่านคอมเมนต์
ใครฆ่าน้องชมพู่
ฮะ
ใครฆ่าน้องชมพู่
เออ
ลุงพลยังไม่ตายไอ้งามไส้
ใครตายอะ
น้องชมพู่
น้องชมพู่เหรอ
คดีนี้มึงว่าใครผิด
เออ
คดีเนี้ย
มึงว่าใครผิด
ส่วนตัวนะ
เออ
ผมว่าลุงอะผิด
เฮ้ยลุงจะผิดยังไง
ลุงผิดเต็มเต็มผิดเห็นเห็น
ผิดยังไง
อยู่มาห้าหกปีไม่ออกสักที เรือดำน้ำซื้อมาทำไม
เออ
รถถังซื้อมาทำไมโควิดจะทำไม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยที่พูดคนละลุง
คนละลุง
นั่นลุงพลนี่ลุงตู่ ลุง
เออ
ลุงตู่อยู่อีกนาน
หยุดนานนะ
เจ้า บอกจริงอยู่อีกนานประเทศไทยเราต้องอยู่อย่างนี้แหละ
ทำไม เออ
ท่านมีอย่างเงี้ยสบาย
ต้องมีนายกอย่างเงี้ย
อยู่แบบไม่มีเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
มาดิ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  ยิงลูกโทษ
ตบเต็มที่
ทำไม
กูอยากเข้าโรงพยาบาล กูจะได้ไปกินข้าวในโรงพยาบาล
ทำไม
กูพูดด้วยความสะใจกูไม่กลัวใครเฮสมเดชลูกพี่กู
เออ
กูเกลียดรัฐบาลทำไม
โอ้ย จานเก็บไว้ในใจ
มึงจะหนีทำไมกูไม่ไว้ใจ
เก็บไว้ในใจ
ไม่ต้องเก็บกูเกลียดรัฐบาล
แล้วมึงชอบอะไร
กูชอบใต้ดิน
ทำไม
ก็หวยฮานอย
มีหวยฮานอยด้วยเหรอ
มีทุกวันกูแทงทุกวันเสียทุกวัน
ลุงไหนๆวันนี้ลุงมาที่นี่แหละคาเฟ่รีเทิร์นไลท์
อืม
ลุงร้องเพลงให้ฟังสักเพลงว่าให้เป็นเกียรติ
ร้องเพลงนะ
เออร้องเพลงครับ
หอบใจโซโซโควิดมาโผล่ที่มหาชัย
โอ้ตอนนี้ไม่มหาชัยที่ตอนนี้ทั่วประเทศเลยนะลุงนะ
อืม
เห็นโควิดไปโผล่ทั่ว
ทั่ว
มาเยอะมาเยอะ
เลย
ร้องเพลงดังๆดิ
นี่ไงวอลหัวรวยที่ดังนามมนแคนแก่นโคน
เออ
ดังไหม
เก็บทรงเอฟทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
อันดับหนึ่งเลย
เก็บเมาอยู่ดีไหนลองเต้นให้ลุงลองเต้นนะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เมาก็เมาแล้วลุงเต้นไม่ได้ว่ะลุงเต้นนี้ไม่ได้ว่ะลุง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 ต้องเต้นเพลงนี้
เก็บทรง เพลงไหน
ปูนิบอีปิ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เฮ้ย
ปูเต้น
บ้า
อะไรอ่ะ
เต้นไม่เป็น
ลุงเต้นหน่อยเดียว
โอ
เฮ้ยเขามันบุคลิกเขา
้
คนดูนี่
ไม่ได้
เออ
แปดร้อยพันโอ้ยพันสองแล้วนั่นน่ะขึ้นไปพันสองอะไรอ่ะ
เยิน เยิน เขาออกมาเป็นลุงตู่จะให้เขาเต้นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เออ
คืนความสุขให้ประชาชน
มันไม่เกี่ยวหรอกมันคือความสุขเลย
พี่ตูนบอดี้สแลมนี่ล็อกล็อกเกอร์
อันนั้นเขานักร้อง
ก็ไม่เกี่ยวเขาล็อกเขาก็เต้นอ่ะ
ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ปูหนีบอีปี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 เกือบตายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี
แม่ป้า
เนี่ยประเทศไทยอยู่ยาก
ทำไม
นายกเต้นปูหนีบอีปิ
เอาอย่างนี้ถามหน่อยมีนักการเมืองที่ชื่นชอบไหม
นี่
นักการเมืองที่ชื่นชอบ
ใช่
ชอบใครเป็นพิเศษ
ท่านประวิตร
ลุงป้อมเนี่ยนะ
ใช่
มึงไม่มึงไม่ชอบองซานซูจี
มึงชอบชอบลุงป้อม
เขามาอยู่นานก็ชอบลุงป้อม
เขามีเพลงด้วย
เพลงประจำตัวเขานะเพลงอะไร
ใช่ ไม่เลอะไม่เลอะเจอก็ไม่เลอะไม่เลอะ
พอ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 แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> มีนักการเมืองชื่นชอบไหม
ชอบ
ชอบใคร
ทักษิณชินวัตร ท่านด็อกเตอร์ทักษิณผมชอบมาก
โอ้ ชอบเลยเหรอ
ชอบเลย
มีเพลงเกี่ยวกับท่านไหม
ประจำตัวท่านเลย
จัดมาหนึ่งเพลงนี้
ดนตรีครับอาจารย์ รวยเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณขับเลน
โอ้ยบ้า มึงร้องผิด
ร้องผิดตรงไหน
เมื่อกี้มึงร้องอะไรออกไป
รวยเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณขับเลน
คนบ้านป้างจะขับทักษิณเหรอ
เอ้าแล้วมันร้องไงวะ
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
อ๋อขับเวียนวนไล่ชนประยุทธ์ ออกไป
ไม่ต้องยุ่ง ไอ้ชอบเขาจังเลยวะ
อืม
มีนักการเมืองชื่นชอบไหม
มีครับ
ชอบใคร
ไผ่ดาวดิน
เฮ้ยชอบพี่ไผ่เขาเหรอ
พี่ไผ่
มีเพลงเกี่ยวไผ่เขาไหม
มีครับ
จัดมา
คนบ้านเดียวกันต้องมาตีกันก็เศร้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนปากหลักทนสู้ อีกกลุ่มเป็นไทยภักดีอีกกลุ่มเป็นนักศึกษามีทั้งรถฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอนอ
เอาคิ้วกูคืนมา
คิ้วอะไรคิ้วอะไร คิ้วอะไร
อาตมาอยากได้คิ้วคืน ที่อาตมาออกประท้วงอยากได้คิ้วคืน
เออ ไม่เกี่ยวกัน
จริงๆแล้วพระไม่ต้องโกนคิ้วก็ได้
เดี๋ยวเป็นสวัสดีแฟนๆจากประเทศลาวด้วยสปปลาว
อ๋อ
อ๋อสปปลาว
สบายดีสบายดี
ทักทายยังไงทักทาย
สำบายดี
สบายดีสบายดี
ครับผม
โอเค
เคยเคยไปประเทศลาว
เป็นไง
พอสปปลาว
ดีมากที่นั่น
จำไม่ได้เหรอ
ที่โอ้ยที่นั่นสุดยอด
สุดยอดไรโดน
สุดยอด
วัฒนธรรมดี
น่ารักน่ารัก
โดนโดน
น่ารักกัน
น่ารักมากนะฮะ
โดนโดนโดนจับครึ่งคืน
มึง มึงไปดูดม้าในตู้ยามเขาไอ้เหี้ยก็โดนจับเลยสิไอ้เหี้ยม้าที่นั่นถูกกับมึงก็ชอบ ลุงมีนักการเมืองที่ชื่นชอบไหม
มึงดูหน้ากูสิ
ชอบใคร
ประยุทธ์ครับ
มีเพลงเกี่ยวกับท่านไหม
มีฮะ
ขอสักเพลง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกหกปี
ขอกี่ปีนะ
หกปี
อ่านคอมเมนต์ก่อน
ไม่ต้องอ่าน <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งช้ำใจเชื่อกูดิ
สวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับผมวันว่างๆสวัสดีจ้าโอ้เยอะแยะมากมาย
อ๋อวัน
อ๋อ
เลย
ว่างๆด้วย
บอกว่าเมื่อไหร่โควิดจะไป
เยอะแยะมากมาย เออ
เออ
เอา
หมอปลาหมอปลาดูเปล่านะหมอปลา
ดูอยู่ไหม
อ๋อดูไหมดู
ไม่ไม่รู้ติดธุระหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
เอาอย่างนี้ มีนักมีมีนักเมื่อกี้นักการเมืองไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาอย่างนี้มีดาราที่ชื่นชอบไหม
มี
ชอบใคร
ชอบ ชอบเป้ไฮล็อก
ชอบไปไฮล้อชอบใคร
มึงลืมใช่ไหม
ใช่
นักร้อง
ไอ้นักร้องที่ชื่นชอบอ่ะนักร้องดาราที่ชื่นชอบชอบใคร
อ๋อ
ชอบเป้ไฮล็อก
ปอปลาที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา
ชอบเป้ไฮล็อก
อืม
เพลงอะไร
มองตัวเองในกระจกร้าวที่กว้างใหญ่
ที่กว้างใหญ่
กวางใหญ่
ที่กว้างใหญ่
เฮ้ยร้องผิด
อ๋อ
โอคาม่าไม่รู้เรื่องเออ
นักร้องที่ขึ้นต้นในปอปลาชอบใคร
โป่งหินเหล็กไฟ
มีเพลงไหม
มี
เพลงอะไรเขาดัง
ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปไป ออกไปออกไปยัก
โอ้ยเฮีย ไม่เกี่ยวอะไรกับลุงเขาเล่าไม่เกี่ยว
ดูที่คอมเมนต์ขึ้นไหม
ไม่มีหรอก นักร้องที่ขึ้นต้นในปอปลา
เป้ไฮล็อก
นักร้องขึ้นต้นในปอปลา
โป่งหินเหล็กไฟ
นักร้องขึ้นต้นในปอปลา
ป้าแตน
เฮ้ย จริงอ่ะ
ป้าแตนเป็นนักร้องเหรอ
ออกซิงเกิลแล้ว
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนชาชาชา
เออ
นักร้องขึ้นต้นด้วยปอปลา
เป้ให้ล็อก
ปอปลา
ปองหินเหล็กไฟ
นักร้องขึ้นต้นด้วยปอปลา
ป้าแตน
นักร้องที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา
ประยุทธ์
มีเพลงเกี่ยวกับเขาไหม
มีครับ
เพลงอะไร
อยากเป็นป่ายุทธอยากเป็นป่ายุทธจ้าจ้าจ้า
ดูที่คอมเมนต์คอมเมนต์
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ